ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อหิวของแล้วก็เปิดคลิปไปยังหิวยัง
สวัสดีค่ะ คนควายใหญ่มื้อนี้นะคะกลับมาชมคอกของเสี่ยโจนะคะเอ่อเพิ่นจะมีควายงามแค่ไหนนะคะเฮาไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ควายใหญ่
สวัสดีค่ะ
โจสวัสดีครับอ่าพี่เทพสวัสดีครับเอ้ยจิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้กับทีมงานอุดรเท่ากับว่าชมความมาของน้องโอเลสของพี่โจครับ ประธานกลุ่มหนองหานอ่าพี่โจโอเดตลูกใครนี่ลูกเต้าเหรอใครนี่
เป็นลูกแก้วฟ้าครับ อ่าพ่อพันธุ์เป็นแก้วฟ้าครับ
อ๋อลูกแก้วฟ้า
แม่เขาเป็นสายแสงอาทิตย์อแมนด้าของบ้านควายผม
อ๋อแม่เอาไปหน้าบ้านควาย
ครับ
ลูกสาวแสงอาทิตย์โอ้อายุเท่าไหร่แล้วตัวนี้ครับ
ใช่ครับ หนึ่งปีแปดเดือนครับผม
หนึ่งปีแปดเดือนโอ้แข้งขาแบบพี่เทพฮะมากกว่าตัวนี้
ผ่านผ่าน
ผ่านเนาะโอ้แข้งขาดี หางดีเนาะท่ายก็ดีอืมลูกแก้วฟ้า
แก้วฟ้าครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนและสายดิ สายพญาหงส์นี่โอ้น่า
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
หนึ่งปีแปดเดือนอ่า
หนึ่งปีแปดเดือนครับ
นะครับเดี๋ยวๆก็มาแล้วเบิ้งพี่น้องครับหนึ่งปีแปดเดือนนี่บักยังไม่ขึ้นอยู่นะครับ บางคนเนี่ยบักขึ้นสี่หาบักแล้วยังว่าปีสองเดือนปีสามเดือนอยู่นะครับเบิ้งอันนี้คือเป็นเทคนิคการเบิ้งควายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูท้ายหน่อย
นี่ ปีแปดเดือนแล้วเขาเพิ่งจับเลี่ยมขึ้นบักสองบักเองนะครับ
ป้านหางไหม
หางหางครับโคนหางพวงหางนี่
โอ้ยพวงหายอาจารย์
พวกนี้เรามีกอ
เดี๋ยวยังไม่ได้ทำเดือนหน้าเนี่ยครับ จะเริ่มทำแล้ว
ใครมีเรามีก่อ
มี
ตอนนี้เคยได้ที่สามเนาะ
ครับที่สามนู่นนะครับงานอุดรปีที่แล้วครับ
งานอุดรปีที่แล้ว
เป็นควายอุดรนะครับ รุ่นควายอุดรรุ่นควายพื้นถิ่น
ควายควายพื้นถิ่นอุดร
ครับ
ตอนนั้นตอนเตยก็
อายุเก้าเดือน
ถึงปียังเก้าเดือน
ยังตัวเล็กนิดเดียวอยู่เลยครับยังไม่ใหญ่มากก็ได้แล้ว
สวยมากเลยออกมาเป็นควายที่สมบูรณ์อ่ะมัน
ดูง่ายนะครับดูง่าย
มันเออมันควายมันเกินบอกเอิญมาทั้งพิเทพ
อืม
มันสูงเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
ร้อย
อาจจะร้อยสาม
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้า
เป็นหนามันเป็นตรงอืมแก้วฟ้า
สมดุลเขาดีครับ
แก้วฟ้า
สมดุลเขาดี
สองปีครึ่งมันจะเป็นคนละเก๋
ยอดเลย
อ่าตอนนั้นลองมายังตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
ใช่ ปีที่แล้วมาตัวเล็กนิดเดียวเลย
ยังตัวเล็กอยู่เลย
เห็บบ่คือหยังมันไฟป่า
ไฟครับไฟครับ
ไฟ
โอ้ขาวดีเนาะไฟมันการดีแบบแก้วฟ้านี่สุดยอด
แต่
งามงาม
เปิดราคาไหมพี่โจดิ
ตอนแรกว่าจะเปิดแต่ไม่ได้เปิดแล้วเขามาจองลูกแล้วครับ จองตั้งแต่ยังไม่ท้องเลยนะครับ
หืม
จองลูกยังไม่ถอน
นี่แหละ
ผมบอกว่าโอ้ย
โอ้พอถือเคสเลย
ยังอีกตั้งนานตั้งสามปีก็ว่าโอ้ยขอก่อนไงว่า
สันมันแข็งดังมัน
ขอขอแค่ก่อน
แข็งดังมัน
ก็ก็เยอะ
อ่าทีนี้มาแล้ว
เอามันท้องแล้วติตัวนี้
ยัง
ยังครับยัง
อ๋อบอก
ยังไม่ผสมเลย
ไม่ได้ท้อง
เขาคือสิมาจองแล้ว
ครับนั่นแหละครับเขาชอบเขากลัวไม่ได้นะครับ
เอา
กลัวไม่ได้ลูกมัน
โอ้
นี่ก็ก็
เสีย
กะว่าจะทับตอนไหนคะ
การวางแผนการตลาด
ก็ คิดไว้ว่าจะประมาณสัก
นี่คือ
สองปีแปดครับ หรืออาจจะสามปีนะครับเอาให้
โอ
โอ้เอา
เต็มสุดก็เลย
้
มันขึ้นตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละพี่โจ
เนี่ย
แล้วฮะ เอางั้นเลย
โอ้ย
ไม่ไม่คือ
สมเร็วเกิน
ผมผมขึ้นขึ้นขึ้นตัวไหนเอาเลย
ถ้ารอบอก รอบอกได้นะ
เออ
ก็ตัวนี้ก็ผ่านแล้วนี่
เพราะว่า
ผมว่าไม่เกี่ยวหรอกไอ้
อืม
ผสมแล้วมันจะแค่มันจะเกมอยู่ที่การเลี้ยง
โอ้ไม่แค่ไม่แค่ไม่แค่
นะครับใช่ไหมครับ
เออ
มัน
ดังนั้น
ไม่แค่
กว่ามันจะติด
ผมอาจจะได้เปลี่ยน
แค่บอก
เด้อ
ความคิดอยู่ครับ
โอ้ยบ่มีแค่บ่มีแค่บ่มีแค่
เออ
ผสมแต่ปีแปดเดือนเลยแค่บอก
พร้อมใส่เลยผมพร้อมใส่เลยผมอะ
แล้วฮะ
ควายอายุเยอะเนี่ย ระบบมดลูกมันจะ
อืม
พังผืดอะไรมันจะเกาะเยอะนะถ้ามันไม่ได้ผสมอะ
สุดยอดแมนแท้แน่นอนแท้แน่นอน
ครับอืมแต่ว่าผมฉีดเอเอดีสามอีทุกเดือนนะครับ
เออเดี๋ยวก็มา
อืม
บำรุง
ถ้ามัน
นี่สักสองปีก็ว่าใส่ได้แล้ว
แต่ไม่มีตัวผู้เลย
กว่ามันจะท้องกว่ามันจะคลอดสามปีพอดี
แต่ยังยังไม่ได้ทำเดี๋ยวเดือนเดือนหน้าครับผมจะเริ่มทำทำประกวด
อืม โอ้ยให้มันคลอดสามปีแล้วคลอดเลย
ก็จะเริ่ม ตอน
แม่น
เออบ่แม่นสามปีสิมาผสม
นี้ยังไม่ได้ทำอะไรก็ไปเรื่อยๆธรรมดาก่อน
สามปีผสมซั่วสิคลอดสี่ปีโอ๊ย
สามปีให้คลอด เออคือผมนี่สามปี ผมให้ลูกย่างน้ำข้นแล้วนะ
ผมเห็นควายประกวดหลาย ๆ ตัวเนี่ยอ่าสามปีผสมเนี่ยสามปีแล้วระบบสืบพันธุ์มัน
เออนั่นล่ะ
มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์อะ
อ่า
กว่าจะตีถึงห้าหกปีมันจะได้ลูกไปดิ
อ่าต้องต้องมาปัวมุดลูกอีก
อืม
แม่น
อ่า
อยากรู้ต้องถามหมอเลย แต่หมอก็เปิดเผยคอกบ่ได้คือกัน
อืม
อืม
แต่เขาก็น่าเริ่มนะครับ เริ่มจะเป็นสัตว์แล้ว
มันจะเป็นสายครั้งแรกแล้วเนี่ย
ครับใช่ครับเป็นแล้วครับ
อืม
เป็นเมื่อเดือนที่แล้ว
อืม ผลไม่ดีแล้ว
เปลี่ยนแล้วแล้วก็สักสองปีก่อนก็ผสมได้แล้ว
อืม
เพราะว่าถ้าระบบสืบพันธุ์เนี่ยธรรมชาติเขาบอกอยู่แล้วว่ามันสมควรตอนไหน
อ่า
ไอ้ใหญ่โตนี่โอ้ไม่มีปัญหาเราว่าจะเลี้ยงดีมีหญ้ามีน้ำนี่จะได้กันใหญ่
อื ม ผมนี่ขึ้นมาผมใส่เลย ใส่เลยผมอะ
มาดูตัวนี้ครับ
อ่า
มาดูตัวต่อไปพี่
ว่าแต่เขาเลี้ยงอาหารให้มันครบ
โอ้วางไว้งี้เลยเหรอ
เต็มร้อย
ไป
ไม่ดีเหรอ
อ่า
ไม่นะครับเพื่อน
อ่า
เชื่อง
เชื่องบ่อืม
อ่า
อ่าตัว
เชื่องมากนี่ครับ
เบิ้งครับพี่น้องควายไม่ได้ไม่ได้ผูกกันเลยวางซื่อๆกันอยู่ตัวโล
ไปประกวดได้
ได้ฝึกสมาธิบ่คะนี่
ก็ฝึกบ้างครับ แต่ว่า
ฝึกบ้าง
ดู
ผูกโยงบ่
จับปุ๊บมันก็จะท่ายเองเลยครับ ควาย ลูกไปเดินหน้ามามาเลย
มา
ท้ายก็ดีครับ
ตัวที่สองนะคะ
ท้ายดีครับ
อ่า ตัวที่สองนี่ก็สายอุทัย
ครับ
โอ้โห
ลูกอ่าภูพญา
ลูกตัวไหนพี่โจตัวนี้เนี่ย
ภูพญาครับ
ลูกภูพญา
ครับ แต่ว่าแม่เขาเป็นแม่อุทัยครับ
เอกลักษณ์เขา
อืมงามเด้อ
แข้งขาใหญ่
ลูกของภูพญาอ๋อตัวแม่สายอุทัยแต่อายุก็อาจจะเยอะแล้วนั่นเลย
ครับ
ความสูงก็สูสีกับตัวนี้แล้วมั้งเนี่ยดิ
น่าจะประมาณสองปี ครับ สูงกว่ากันอยู่ พอสมควรอยู่ครับ
เออละเอียดอยู่
อืม เยอะอยู่ครับ ตอนมาทีแรกก็มีแต่กระดูกกับหัวครับ
โอ
ผอม
อายุเท่าไหร่นะ
้
น่าจะสองปีกว่าแล้วครับ แต่ว่า
ตอนนั้นนมอยู่
ครับยังฟันน้ำนมอยู่ครับ
ไปควายอุดรกับควายอุทัย
ต้องดี
ควายสายอีสาน
เหมือนดาวก็ไป
งามคือกันนั่นล่ะ
ดี
งาม
งามคนละแบบ อุทัยนี่หน้าเขามาก่อนนะครับ
สูงพร้อมเดะ
หน้าเขาใหญ่
หน้าเขาใหญ่ อืม หน้าเขาใหญ่ครับปวดโอ้ความสูงไหมแข้งขาก็ต้องคูเอาหาครับควายอุทัยนี่ขวัญเท่ใช่ปะขวัญเท่คือลูกแก้วฟ้าตัวยุข้อไปเทียบแล้วตัวนี้
เบ้ย เขาเนาะ
เป็นแบบนี้แล้ว
ทางเขาใหญ่ปานควายผู้
พอได้ยินว่าน้องเก่งมาลูกมาคำพึดเดี๋ยวมือมาชี้มาคือ
เออสวยครับตัวนี้หน้าเขาดีขนาด
เปิดไหมคะหรือว่า
ไม่ไม่ได้เปิดเลยครับปันเอาไปเดินเล่นก่อนครับ
ปั้นก่อน อืม ไปเดินก่อน
อืมเอาไปเดินเล่น
ครับ เดินเล่นก่อน
กะว่าจะทับเมื่อไหร่คะตัวนี้
ความสูงประมาณเท่าไหร่พี่โจดิ
น่าจะประมาณ น่าจะร้อยสี่สิบได้นะเฉียดๆครับ
ร้อยสี่สิบแล้วนะ
ร้อยสี่สิบ
สี่สิบกว่าแหละ
ขาใหญ่อีหลีเดะ
ลืมว่าไม่เอาตลับเมตรมา ลืม
ขาใหญ่
ใหญ่ไหมครับ ขาใหญ่ แข้งขาใหญ่ครับยังโตกว่านี้อีกเยอะอยู่ครับ
ลูกของภูพยาเนาะ
ภูพยา
โอ้ ไม่ธรรมดาเว้ย ลูกภูพยาเว้ย
น่าจะเอาตลับเมตรมาลองคำนวณเบิ่งเนาะมันสิมันสิสูงได้ปานใดเนาะ
อืมตอนละสี่สิบกว่าๆนิดๆโบดี้แต่ละลายเติบอยู่
อืม
ไปถึงร้อยสี่สิบห้าอยู่บ่ดิ
มันคือทรงยกหางได้บ่มันขึ้นแล้วบ่
งานมันบ่เป็น อ๋อมันเหยียดคิงเนี่ยมันยืนเป็นนั่น
อืม
เออ
มันเหยียดยืนเป็นครับ
อ๋อมันยืนเหยียดคิง
ครับเหยียดคิง
ยืนนิ่งเด้นี่ ตัวนี้ก็ได้
ครับ ฝึกมาแล้วเด้
สุดยอดพี่เจอกันสนามหน้า
สุดรอ
อุดรธานี ใช่ไหม
เจส
โอ้คือมึงมีความกดดันพอน้อเลยเนาะ
ค่ะ ควายตัวนี้เป็นควายบ้านๆ
ครับ
ที่ท่านประธานก็เลี้ยงคือกัน
เขาเขาก็มีเชื้อของไอ้นั่นอยู่ครับ ปานสุรินทร์อยู่ครับ ลูกจะออกแล้วลูกเป็นเจ้าตองหนึ่งครับ
สูง
อ๋อ ลูกตองหนึ่ง
ครับนี่จะออกไม่ไม่กี่วันนี้นะครับ
สูงฮอดร้อยสี่สิบบ่นี่
หึ
สูงฮอดร้อยสี่สิบบ่
โอ้ยอยู่ถึงสามสิบกว่ากว่า
ร้อยสามสิบกว่าสามสิบประมาณสามสิบหก
ท้องจากเดือนแล้วคะนี่
อ่าสิบเดือนกว่าแล้วครับ ไม่กี่วันนี้แหละครับ น่าจะคลอดแล้ว
อืมโอ้
ท้ายเดือน
โอ้
ยจิ๋มจิ๋มบวมแล้ว
ครับ เดี๋ยวรอลุ้นแต่ว่าลูกตองหนึ่งเห็นเห็นเห็นผลงานอยู่นะครับ แข้งขาดีมากเลย
ดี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 
เซียนอาคมมาดูแล้วว่า
เสียดายอยู่เสียดายอยู่ต้องหนึ่งอยู่เสียดาย
แม่
ตอนนี้ไปอยู่ร้อยเอ็ด
แม่นี้จะส่งลูกดีเหรอคะ
ใช่ครับเป็นลักษณะควายส่งลูก
ให้รอดูพันธุกรรมที่ออกมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้ก็ออกมาแล้วตัวหนึ่งอ่า ลูกควายผมก็ขายไปไอ้เจ้าชูโล่งนะครับขายให้พี่น้องในกลุ่มตัวละห้าหมื่น
ไหลนี่ไหลไหลไหล
แบ่งกันไป
อืมยอด
โอ้โห
ของประธานหนองคายมีสามตัวครับตอนนี้
กวนเขา
สามตัว
นะครับ
สาวนี่หางยาวอีหลีเลย
แก้วฝ่าเนี่ย
ท้ายดีมาก
ท้ายดีหางงาม
อืม
ก็ยังได้อีกอายุยังไม่มากครับยังยัง
มันสูงได้อีกอยู่ตอนนี้
ได้อีก
จะไป
ยังได้
เออ
ลงน้ำที่ไหนคะ เห็นว่าจะไปลงน้ำ
นี่ครับ
ปะ
นี่นะได้เอาไปละ
ไป ลงน้ำกัน
มา
เอาไปพูดแล้วบ่ดิ
มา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 พี่มาพี่มาพี่
มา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 ลงน้ำ
จะออกไปกินหญ้านะผมก็พาไปกินหญ้าทางนู้น
โอ้ลงไปลงน้ำไป
อันนี้หนองอะไรคะที่อยู่ใกล้ๆนี่
อ่า เป็นหนอง เป็นเขาเรียกบ่อเหวยนะครับ
บ่เว้ย
บอดเสวยนี่แหละ เขาบอกว่านี่เด็กมีรูพญานาคอยู่นี่
อยู่ไหนพาไปชมหน่อย
เจ้าพ่อบอดเสวยนี่ อยู่ข้างๆศาลหมดบ่อเสวยบ่อเก่าแก่ของเมืองอุดรเอ้ยบ่อเมืองหนองหานเป็นบ่อพญานาคนะเขาว่านะตามตำนานไปลูกไป
ไป
ทำทำคอกเตรียมไว้แล้วครับเผื่อจะเอาควายเพิ่มเดี๋ยวให้เตรียมรอ
มันย่างทิ้งจังหวะดีเนาะ
ไป
ได้
แล้วนอนน้ำนานไปเลยพี่โจเนี่ย
ก็เดี๋ยวเขาขึ้นเองครับปล่อยให้นอนตามไอ้นี่เลยตามอัธยาศัยเลยครับ พอขึ้นมาก็เดี๋ยวเอาไปลงไปลงหญ้าครับ
กะสุดท้ายนี่นะครับ ทีมอุดรอะกลุ่มอุดรเขากะจะมีการพัฒนาควายนะครับแล้วก็โดยเฉพาะท่านประธานหนองหานเนี่ยมีควายอยู่สามตัวขอเปิดไหมพี่โจ
ยังไม่ได้เปิดเลย
ยังไม่ได้เปิดแต่เข้าชมได้แหละครับ
เราชมได้
ขอเปิดโทรพี่โจหน่อยครับ
086 ครับ 779 8166 ครับ
ครับ
ครับผมยินดี
ยินดีครับ
ทีม
ต้อนรับครับผม
ทีมงานที่พร้อมที่จะพัฒนาควายอุดรนะครับ ควายไทยให้มีการพัฒนาที่ยั่งยืนอะมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆครับ สวัสดีคร
ครับ สวัสัดีคร
บ
ครับ
ับ